สวัสดีครับเราอยู่ที่พัทยา
สวนนงนุชใช่ไหมครับ
ใช่
โอเค
ครับ
ไหนพาแม่ไปซื้อบัตรหน่อยตรงไหนครับ ไป ตอนนี้เราก็พาน้องแชปเปอร์เดินเข้ามาข้างในแล้วนะคะ นี่ เดี๋ยวไปนะ เราจะไปเจอช้างก่อน เดี๋ยวจะให้แชปเปอร์ไปถ่ายรูปกับช้าง กระบองเพชรค่ะ สวยมาก เยอะมาก
เฮ้ยอะไรอ่ะ
อะไรอะลูก รถ เห็นรถ อ๋อ นี่รถ
เป็นทางเดินหรือเปล่าถนนเหรอ
<laughs> ไปเดินไปครับ
คนมาข้ามถนนด้วย
ครับ ไป
ยังป้าป้ามาดูนี่
เรือปลาไปดูอีกแล้ว
ป้าโตมาดูนี่
ปลาตอน <laughs> ปลาตอนไปดูสิ <laughs> อะไรกันอ่ะ
ซ้ายมือก็จะเป็นฟาร์มเขาฤาษีฟาร์มเขาฤาษีของเรานำมาจากประเทศคิวบาครับ
ตอนนี้เราอยู่กันบนรถแล้วนะคะชอบไหมลูก
เป็นเต่ากาลาปากอสแบบบอนไซครับ
น้องแชป
มีความหมายครับคือการมีชีวิตที่ยืนยาวครับ ส่วนทางด้านหน้าครับที่อยู่บนศีรษะนะครับจะเป็นสะพานสกายวอล์กครับทุกท่านสามารถเดินขึ้นไปถ่ายบนจุดสูงของสวนนกพัทยาเราได้ครับมีความยาวครับประมาณ 5 กิโลเมตรครับทุกท่านเห็นวิวทิวทัศน์จากจุด
แชปทำอะไรอ่ะ
ยังกับไดโนเสาร์อยู่
ต่อสู้กับไดโนเสาร์เหรอลูก โอ้ย
มี
มีมีด
นี่สู้ตัวนี้ดีกว่ามาตัวนี้มาตัวนี้
มาสู้ตัวไหนไหนดูสิ
ตัวนี้มีฟันด้วยครับ
ตอนนี้อยู่ข้างในนะคะ นั่งรถเขามาส่งเราที่นี่ โอ้ย <laughs> สู้กับไดโนเสาร์ ดูบรรยากาศ
โอ้ยขี่แล้วขี่แล้ว
ไม่ร้อนนะ
นี่สัตว์
สับใหญ่เลย
เฮ้ยแป๊บดูไดโนเสาร์นกดิ
อุ้ยมีนกด้วย ดูดิ ทำอะไร